ค่รูปภาพ capture Twitter
อันนี้เป็นทวิตเตอร์ทวิตแรกของโลก สุดท้ายแล้วเขาก็ขายได้ที่ 2.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โอ้โห พระเจ้า ยกตัวอย่างคนไทยมั้งดีกว่า
คุณแวนนะ
พี่แวนที่มีเขาเรียกว่าวลีเด็ด
เขาเปิดประมูลมาที่ราคา
อืม
5 ETH เลย แล้วก็มีคนยิงประมูล
อืม
5 ETH ก็จบการประมูลคนเดียวซื้อเลย
500,000 บาทคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยนี่คือความเป็นไปได้บนโลก
ทำได้
NFT
ถูกต้อง
มีอะไรบอกบอลในโลก NFT ที่แบบว่านี่ขายได้ด้วยเหรอวะ
ที่ผ่านมาเนาะเราเห็นตัวอย่างใหญ่ๆว่าจะเป็นเกม
อืม
NFT ฟอร์มยักษ์ภาพมีมระดับโลกหรือคอลเลกชันใหญ่ๆเนาะภาพโมนาลิซาที่เป็นอันนี้ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างที่มันชื่อดังประสบความสำเร็จบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าผมเป็นคนตัวเล็กๆคนทั่วๆไปที่มีแต่
อืม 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 อ่า อืม อืม อืม
IDEA แต่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ย
อืม
ผมจะประสบความสำเร็จในโลกของ NFT ได้จริงๆเหรอ
ได้ไหม
บอกเลยถ้าความคิดสร้างสรรค์คุณถึงเนี่ย
อืม
ทุกคนทำได้
อืม
อย่างตัวอย่างเนี่ยที่ผมกำลังเปิดให้พี่ยุงดูเนี่ยโปรเจกต์นี้ชื่อว่า
ครับ
Grocery Everyday
อือฮึ
ถามว่าโปรเจกต์นี้ทำอะไร โปรเจกต์นี้นะฮะ มันเกิดจากเด็กหนุ่มอินโดคนหนึ่งนะ ตอนนี้ปัจจุบันน่าจะอายุ 22 23 เขาเกิด IDEA ขึ้นมาครับ
อืม
ผมอะอยากลองเซลฟี่ตัวเองทุกๆวันแล้วเก็บไว้เป็นคอลเลกชันตัวเอง พอเขาได้ IDEA เนี้ยเขาก็เริ่มทำเลยตั้งแต่อายุ
อืม
18 เลยผ่านมาประมาณ
อืมอืมอืม
4-5 ปีเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ตื่นเช้ามาแล้วเขาก็ถ่ายรูปเนี่ยเป็นหน้าเขาก็ไม่มีอะไรเลยถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันแต่ทำอย่างสม่ำเสมอ
อืม โอ้โห อ่า เฮ้ยคุณเห็นเหมือนผมว่าเขาหนึ่งนะเขาไม่ใช่แบบหน้าตาหล่อไม่ใช่แบบเน็ตไอดอลเลยนะ
คนทั่วไป
ทั่วไปเลยนั่งหน้าคอมนี่ถ่ายมั่วซั่วในแต่ละสเกลด้วยนะตื่นมาหน้ามันๆด้วยนะเฮ้ยื่
ใช่ครับ ต นมาถ่ายเลยขออย่างเดียวขอแค่ว่ามั่นคงในคอนเซปต์ถ่ายทุกๆวันตลอดตั้งแต่อายุ 18 ปีจนถึงอายุ 22 ปีจนสุดท้ายเขาก็เอามามิ้นขายบนแพลตฟอร์มขาย NFT ตัวหนึ่งใช่ไหมของแบบนี้มันดูไม่น่าขายได้ทั้งหมดมันมีประมาณเกือบพันชิ้น
อืม
933 ชิ้นสุดท้ายแล้วขายออกหมดทุกชิ้นเลย
ขายเกลี้ยงเลย
แล้วถามว่าชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนเขาซื้อต่อแล้วเขาไปตั้งขายประมาณเท่าไหร่เนี่ยอย่างภาพเนี้ยเขาซื้อไปด้วยราคา 0.195 หรือประมาณ
อืม
20,000 บาทบางคนอาจจะสงสัยว่ารูปนี้รูปเดียว 20,000 บาทแล้วทั้งหมดเนี่ย
อืม
volume trade หรือการทำธุรกรรมทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม อืม
ด้วยคอลเลกชันเนี้ย
อืม
ทำไปทั้งหมดเท่าไหร่
อยากรู้ฮะ
เว็บนี้เขาบอกเลยว่ารูปภาพนี้ขายบนผ่านแพลตฟอร์มนี้อย่างเดียวนะ volume trade ทั้งหมด
ครับ
391 ETH คำนวณออกเป็นเงินบาทไทยทั้งหมด 94 ล้านบาท
94 ล้านบาทไทย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเขาไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรเลยนอกจากเวลาและความคิดสร้างสรรค์
อืม อืม อืม
เขามี IDEA เขามีเวลาเขาทำไปโดยต้นทุนเนี่ยเอามามิ้นขายบน
อืม อืม
OpenSea เนี่ยค่าธรรมเนียมต่ำมากถูกมากหลักบาทแต่เขาสามารถสร้างรายได้ให้กับชีวิตของเขาเองให้กับครอบครัวของเขาไปถึงหลักล้านบาทดังนั้นผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเขาทำไปแล้วเขาอาจจะล้มเหลวไม่มีคนซื้อเขาไม่มีคนสนใจแล้วก็เงียบแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลองเขาไม่ได้เสียอะไรเลยมากกว่าค่าธรรมเนียมหลัก10
อืม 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 โอ้พระเจ้า อืม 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 อืม
บาท
อืม
แต่ทุกวันนี้เขาประสบความสำเร็จ
อืม
เขาสามารถสร้างภาพจำให้คนได้แล้วคนมาสามารถสร้าง
อืม
value สร้างคุณค่าสร้างรายได้เนี่ยด้วยการซื้อขายภาพของเขาและหลายๆคนเนี้ยเอาไป
อืม อืม อืม
flip หรือซื้อแล้วเก็งกำไรต่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกนี่คือ
อืม
effect หรือ
อืม
impact ที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างได้ด้วย NFT
พระเจ้าอืม
เพราะเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ด้วย IDEA
อืม อืม
แต่ ต้องยกเครดิตให้เขา มันไม่ใช่ว่า
อืม
NFT เนี่ยใครทำแล้วก็ประสบความสำเร็จ
อืมอืม
ทำมาปุ๊บแล้วสามารถจับเงินล้านได้ทันทีเราต้องชื่นชมว่าเขามีไอเดียที่ดีและเขาสม่ำเสมอ
อืม อืมอืม
เขาเป็นคนแรกที่ใช้ไอเดียนี้ต่อให้มีคนทำตามเขาเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วเพราะเขาเป็นคนแรกที่เจอ
อืม อืมใช่ใช่ ใช่
จริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเชื่อว่าเขาได้ไอเดียจากคอลเลกชันหนึ่งครับที่ชื่อว่า
อืม
Ripple Everyday
เป็นของฝรั่งปะ
เป็นของฝรั่งเขาเป็นคนที่ดังและประสบความสำเร็จแล้วคอนเซปต์เขาค่อนข้างใหญ่แบบเอาภาพวาดเนี่ยที่เขาวาดทุกๆวันตั้งแต่ฝึกจนเขาเป็นศิลปินใหญ่เนี่ยมามิ้นรวมเป็น
อืม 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 อืมอืม
NFT ใหญ่ชิ้นนี้แล้วสามารถขายได้ประมาณ
อืม
69 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
69 ล้านดอลลาร์
อันนี้แต่นี่เป็นศิลปินใหญ่ไงเราไม่แปลกใจที่เขาทำได้คือเขาเก่งเขาประสบความสำเร็จ
อืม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  อืมอืมอืม
แต่สิ่งที่เราต้องชื่นชมเด็กหนุ่มคนนี้เนี่ย
อืมอืม
เขารู้จักดัดแปลงปรับปรุง
อืมอืม
เขาได้ไอเดียมาเอ้ยคนคนนี้ทำแล้วมันมีแนวคิดบางอย่างที่คนธรรมดาแบบเขาสามารถเอามาปรับปรุงใช้ได้
อืม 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 อืม
เอาไอเดียเอาความพยายามตัวเองเนี่ยมาทำให้คนสามารถจับต้องและเป็นเจ้าของได้
อืม โอ้โห
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะที่เราสามารถทำได้
นี่คือความเป็นไปได้บนโลก NFT
ถูกต้อง
พี่ได้เห็นว่ามีอันหนึ่งแค่รูปภาพ capture Twitter
แจ็คดอร์ซี่ผู้ก่อตั้ง Twitter เนาะและอดีต CEO ของ Twitter อันนี้เป็น
อืมอืม อืม
Twitter ทวิตแรกของโลกเขาสร้างมาเขาลองเลย just setting up my Twitter สุดท้ายแล้วพอ NFT มันเข้ามาเนี่ย
อืมอืม
ไอ้ Twitter ชิ้นนี้มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์คำถามคือเอ้ยเรามาทำยังไงดีให้มันคงอยู่ตลอดไปบนโลกของ Blockchain
อืม อืม
เก็บไว้และให้คนเป็นเจ้าของได้ด้วย
อืม อืมอืม
ก็เลยมิ้นเป็น NFT แล้วก็เปิดประมูลกันสุดท้ายแล้วเขาก็ขายได้ที่ 2.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
2.9 ล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทย
น่าจะ 60-70 ล้านบาทครับ
โอ้โหพระเจ้านี่อึ้งนะนี่อึ้งนะยกตัวอย่างคนไทยมั้งดีกว่าพี่ว่าคนไทยที่แบบลงไป NFT แล้วก็เอาเรียกว่าขายได้ล่าสุดที่พี่เห็นคนพี่ชื่อพี่แวนอะ
คุณแวนนะ
พี่แวนที่มีเขาเรียกว่าวลีเด็ดถ้าเกิดเป็นลูกคนรวยถ้าไม่ทำตัว จนเกินไปยังไงก็ประสบความสำเร็จ
เกิดเป็นลูกคนรวยถ้าไม่ทำตัวจนเกินไปยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ
ไฟล์ original อ่ะมีคนเป็นเจ้าของแล้วราคาเท่าไหร่ฮะเขาขายกัน
เขาเปิดประมูลมาที่ราคา
อืม
5 ETH เลยแล้วก็มีคนยิงประมูล
อืม
5 ETH ก็จบการประมูลคนเดียวซื้อเลย
5 ETH ตีเป็นเงินไทย
500,000 บาท
500,000 บาทคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยที่มันตัดมาช่วงหนึ่งเป็น moment หนึ่ง
เป็น moment หนึ่ง
ในคลิปวิดีโอแต่มันเป็นคำที่แบบเรียกว่าคนเขาแชร์กันสนั่นเลยถูกว่าในโลกโซเชียล
ใช่
โอ้โหนี่มันทำเงินแบบนี้เลยนะนี่คือความเป็นไปได้บน NFT
ใช่ขอให้คุณมีไอเดียมีความตั้งใจแล้วก็ศึกษาให้พร้อมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกนี้
อือฮึ อือฮึ อือฮึที่ F นะครับกับผมมาแชร์เนี่ยบอกก่อนนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนกระโดดมาบน NFT แล้วจะประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
F ใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้พี่ชอบมากเลยอืม
เราไม่อยากแจกกาวให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วรวยแน่นอนมันเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้แล้วจะเป็นเศรษฐี
อืม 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 อืม
มันเหมือนจะง่ายแต่มันจะง่ายกับเฉพาะคนที่ศึกษามาอย่างดีเท่านั้น
อืม อืม
ศึกษาเข้าใจความเสี่ยงสิ่งที่มันเป็นอันตรายสิ่งที่มันถูกต้องและวิธีไหนที่ไม่ควรทำความรู้จะมอบโอกาสให้กับเรา
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าอย่างเราปฏิเสธไม่ได้ว่า NFT มันเป็น Trend กระแสใหม่ที่สามารถสร้างรายได้กับคนจริงแต่ก็อย่างที่บอกไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จดังนั้นการที่จะเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยสิ่งแรกที่คุณต้องมีคือความรู้การที่ได้เข้ามาฟังในวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วที่จะมีความรู้พื้นฐานที่แข็งแรงที่จะต่อยอดได้ในอนาคต
อืม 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 อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวทุกคนด้วยว่าสุดท้ายแล้วเราจะศึกษาจนเข้าใจมันดีจริงและสามารถสร้างรายได้สร้างโอกาสให้ตัวเองได้อย่างมั่นคงปลอดภัยและมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
อืม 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 อื นี่ของ F เองก็มีเจ้าของ NFT
ครับผม
แบรนด์ของเราชื่ออะไร
NAGA ครับผม
NAGA NAGA มาจากอะไรฮะ
พญานาคครับผม
พญานาค
อย่างผมต้องบอกเลยนะ ผมไม่ใช่ศิลปินใหญ่ ไม่ใช่คนดังมากมายที่จะสามารถทำเงินหลักแสนหลักล้านได้ แต่ว่าด้วย IDEA และด้วยฐาน commu ที่เรามีฐานเพื่อนๆที่เรามีประกอบกับโอกาสของ NFT เนี่ยที่มอบให้กับเราได้เนี่ยด้วยคอลเลกชันเนี้ยผมเนี่ยร่วมมือกับเพื่อนที่วาดรูปเป็น เรามี IDEA เรามีการตลาด เรามีเพื่อนที่วาดรูปเป็นมาร่วมมือกันสุดท้ายแล้วเนี่ยคอลเลกชันเนี้ยรูป NFT ตัวเนี้ยสร้างเงินให้กับเพื่อนๆและผมได้ถึง 300,000 บาท
ขอดูหน่อย
นี่ครับผม
เฮ้ย นี่ขาย JPEG นะครับ ถ้าคุณเห็นเหมือนผมนะเป็นนาคเหมือนแบบวาดแอนิเมชันเนอะ
ครับผม
น่ารักน่ารักแบบ
ไม่ได้ advance อะไรเลย
นี่วาดแบบเขียนมือง่ายๆนี่
ใช่
พระเจ้า
ต้องเล่าให้ฟังก่อน อย่างอันเนี้ยในรูปเนี้ยมันจะโชว์ volume trade 1.6 หรือประมาณ 160,000 บาท แต่ผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ขายในแพลตฟอร์มที่มันอยู่ตอนนี้ ผมมีขายแบบ private sale แบบ P2P ด้วย เพื่อไม่ให้เสียค่าธรรมเนียม
โอ้
ทีเนี้ยต้องถามก่อนว่า story มันเป็นยังไง ผมอาจจะมีเปิดทั้งหมด 2 edition edition แรกเนี้ยเปิดขายแค่ 10 ตัว ซึ่งใน 10 ตัวเนี้ยทันทีที่ผมประกาศไปทุกคนรอปุ๊บหมดภายใน 10 นาที ผมขายตัวละ 0.1 Ethereum หรือประมาณ 10,000 บาท ผมได้เงิน 100,000 เข้าผมและทีมงานภายใน 10 นาที นี่คือสิ่งที่ NFT ให้กับผม ถามว่าทำไมมันถึงขายได้ทำไมถึงมีคุณค่าและทำไมคนอยากถือมัน กว่าที่ผมจะทำมาเป็นรูปนี้กว่าจะทำเป็น NFT แล้วเปิดขายเนี่ยมันมี value อะไรบางอย่างที่ผมสร้างมาก่อนหน้านั้นมันไม่ใช่อยู่ๆว่าวันหนึ่งอ่ะผมขาย NFT แล้วผมสามารถได้ตังค์เลย มันมี community มันมีกลุ่มที่ผมเนี่ยให้ความรู้กับคนคอยให้ความรู้กับคนทำกิจกรรมกับคนในต่างๆ จนผมเริ่มเป็นที่รู้จัก มีคนรู้จักผมมีคนติดตามผมและอยากสนับสนุนผมประกอบกับ Trend ของการมาของ NFT เนี่ยแล้วผมบอกว่าผมมีกิมมิกนะ ผมมีฟังก์ชันนะว่า NFT ที่ทุกคนถือเนี่ยรายได้ที่ผมสร้างได้จากเกมที่ผมเคยเปิดให้พี่ยุงดูเนี่ยผมจะเอาเงิน 300,000เนี่ยไปทำทีม Axie ทุกๆ บาททุกสตางค์เนี่ยที่ผมได้เนี่ยหลังจากแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรแล้ว คุณถือ NFT คุณจะได้ตังค์ทุกเดือนด้วย
community เป็น roadmap เลย
เป็นรถ
โอ้โอเคเข้าใจแล้ว
เรามี IDEA เรามีฐานคน เรามี roadmap และมี value อะไรบางอย่างที่ทั้งจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ให้กับคน อย่างน้อยเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและที่สร้าง story ที่ดีให้กับ NFT ของเราได้
โอเค พี่เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่แค่การขายภาพอย่างเดียว มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเรียนรู้
สิ่งที่สำคัญคือการขายเรื่องราว เรื่องราวเนี่ยมันทำให้คนแบบสนใจได้ง่าย เหมือนกับ Disaster Girl ที่เป็นมีมมันมี story มันมีเรื่องราว เหมือนกับคุณแวนทิติพงศ์มันมีมีมมันมีวลีเด็ดสิ่งพวกเนี้ยครับ มันเป็นเรื่องของ emotion และเรื่องของ experience ที่ผมได้พูดตั้งแต่ตอนต้น
ถ้าคุณทำให้ collector เขารู้สึกได้ เขาซื้อคุณแน่นอน และนี่คือเรื่องราว NFT ที่ F มาแชร์ให้ดูนะครับ หลังที่เราจะมาเจอ F แล้วเจอผม และเจอน้อง ๆ ทุกคน เรียนรู้ไปด้วยกันในโลกที่เราไม่เคยรู้จักครับ